สวัสดีค่ะ นี่คือแบบประเมินพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริตของเด็กและเยาวชนไทยสำหรับเด็กปฐมวัย ของโครงการวิจัยประเมินพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์ของเด็กและเยาวชนไทย เมื่ออ่านคำชี้แจงครบถ้วนแล้ว ให้กดตกลงค่ะ ส่วนที่ 1 ข้อมูลพื้นฐานผู้ตอบ และปัจจัยที่ส่งผลต่อพฤติกรรม ในส่วนนี้ให้คุณครูกรอกข้อมูลพื้นฐานนักเรียนจำนวน 9 ข้อค่ะ ส่วนที่ 2 ความรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริต มีจำนวน 5 ข้อ ให้คุณครูเปิดรูปภาพสถานการณ์ที่กำหนดให้นักเรียนดู แล้วกดที่คลิปเสียงให้นักเรียนฟังคำถามเพื่อตอบคำถามจากสถานการณ์นั้น หรืออ่านคำถามจากสถานการณ์ให้นักเรียนฟังก็ได้ค่ะ
หนูดีกำลังเล่นของเล่นอยู่ แล้วเพื่อนมาขอเล่นด้วย หนูดีควรแบ่งหรือไม่แบ่งของเล่นให้เพื่อนเล่นด้วยคะ
ส่วนที่ 3 เจตคติต่อพฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริต มีจำนวน 5 ข้อ ให้คุณครูกดที่คลิปเสียงให้นักเรียนฟังคำถาม เพื่อตอบคำถามจากสถานการณ์นั้น หรืออ่านข้อคำถามสถานการณ์ให้นักเรียนฟังก็ได้ค่ะ ส่วนที่ 4 พฤติกรรมที่ยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริตของนักเรียน เนื้อหานิทานเรื่องหมีน้อยคอยได้ ให้คุณครูกดคลิปเสียงให้นักเรียนฟัง เมื่อนักเรียนฟังนิทานจบ ให้นักเรียนตอบคำถาม และคุณครูพิมพ์คำตอบของนักเรียนลงในช่องว่างของแบบประเมินค่ะ เมื่อนักเรียนตอบแบบประเมินตนเองครบถ้วนแล้ว ให้คุณครูกดปุ่มส่งแบบสอบถาม และกดปุ่มยืนยันส่งแบบสอบถามอีกครั้ง จากนั้นข้อมูลจะปรากฏคำว่า บันทึกแล้ว เป็นการเสร็จสิ้นการทำแบบสอบถามค่ะ